เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเช่นเคย วันนี้เรากลับมาในคลิป Reaction ในเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน The Skibidi War 107 part 3ในช่อง Virlance นะครับผม part นี้มาช้านิดหนึ่งไม่นิดแหละ2 ชั่วโมงแล้ว นะครับผมก็ขอไปด้วยนะฮะ โอเคไหมไม่พูดมากแล้ว ไปดูกันดีกว่า Skibidi Toilet by DaFuqBoom การต่อต้านฉันไม่มีประโยชน์
Resisting me is pointless. I'll get what I need from your mind.
ฉันจะ ได้สิ่งที่ฉันต้องการจากใจของคุณ
Seems I'll just have to be a bit more forceful.
เดี๋ยวฉันต้องการเพิ่มอีกสักหน่อยนะ เข้มแข็ง ก็คือเจแฟนทอมเนี่ยเขา
There you are.
มีคุณอยู่
See?
ด
That wasn't so difficult after all.
ู นั่นไม่ใช่เรื่องยากเลย คือเจเขาจะพยายามควบคุมพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนนะครับ ให้แบบ เชื่ออะไรบางอย่าง ฮะ ยมบาล เนี่ย
Get out of my way.
ออกไปจากทางของฉัน อุ้ย โอ้ เจ เจไปสู้กับโยมบาลได้ไงล่ะเจ๊
All right, let's do it your way.
ใช้ได้ มาทำแบบของคุณกันเถอะ โอ้ยเจ๊แปลงร่างแล้วอ่ะ โอ้เจ๊ขี้โกงอ่ะ เจ๊แกโคตรขี้โกงเลย เจ๊แฟนทอม ตัดกลับมาที่จีเหลี่ยมครับ น่าจะเป็นร่างปลอมหรือเปล่าผมไม่รู้นะเอ้ยร่างจริงดิ ผมดูผ่านมาแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัดกลับมาที่จีเหลี่ยมครับ หรือว่าจีแมนของเรา น่าจะมาต่อสู้กับ Titan Speakerman ขออนุญาตเบาเสียง จีเหลี่ยมได้ทำการชาร์จเลเซอร์นะครับ ไททันสปีกเกอร์แมนแล้วก็คำรามใส่ จีแมนเปิดไปแล้วยังไงเราตอนนี้ ไททันสปีกเกอร์แมนได้ใส่เกียร์หมาเข้ามาถีบหน้ามึงล้มลื่นไหลไปเลยแล้วเป็นยังไงต่อเปิดโล่แล้วก็ชนแม่งเลย พี่แดงบอกกูยอมไม่ได้ พี่รองนั่นแหละ จีแมนแม่งล้มเลย พี่รองบอกเอายังไงต่อละมึงดีๆ มันฉีดเลเซอร์ใส่กูแล้วทำยังไง มันช่วยกูไง จีแมนบอกกูล้มไม่เป็นไรกูยังดีอยู่ เอ๊ะแต่อะไรที่หลังกูว่าเมื่อกี้ แต่ฉัน โอ้ไอพ่นอร่อยไปดีกว่า อุ๊ย ทำไรอ่ะ
อะไรยังว่าฟิตไปยังกันมันมา
อ๋อ แกจะทำอะไรนั่นน่ะ เออปัญญาอ่อนเกินไม่เอา ครับ เป็นยังไงล่ะ ฉันเก่งอ่ะอ้าย โอ
ดูไป้ที่
ย โอ้ยเอ้ยถ้าคุ้นๆนะ
ดู ไปที่
อีเมลบอกตอนนี้กูเริ่มไม่ไหวเท่าไหร่แล้วจะทำยังไงต่อไอ้ยะ เหมือนเดิมเลยอ่ะเล่นสเต็ปเดิมเลยกับแอโทอ่ะ <laughs> พี่ลองปืนพังเร็ว จีเมนบอกรอบนี้กูใส่เลเซอร์ไอ้ยา พี่ลองทำไงทีนี้อ้าวต่อยหน้าตัวเองอีกแล้วเหมือนตอนต้นฉบับเลย แต่ไม่ได้เล่นกับแอดโทแล้วรอบนี้ใครมันมาอีกวะ โอ้โห ผมบอกเลยครับพันนี้ มีลองเราโดนเล่นแล้ว <laughs> โดนเหลี่ยมเขาแล้วจีเหลี่ยมมันเหลี่ยมจริงๆ ขออนุญาตตัดกลับมาช่วงจังหวะสู้แป๊บนึงนะคะ ไม่เอาไม่เอา โคตรเหลี่ยมเลยก็ผมพูดเลยนะ เอ๊ะได้อยู่ ไม่ได้แล้วถ่ายยากมาก
เลยยังก็แบบเนี่ย มันตามตัวนี้ไปก็ไป เลยบอกเก๋คนนี้ บอกเธออยู่ว่า คนนี้เป็นใครไม่ได้เป็นอะไร ที่ คนนี้ เราก็บอกว่า แต่ว่าที่มาอยู่ที่ เลย เออ แต่ที่เหลือทั้ง ที่ตาที่ ถ้าเพื่อเขาบอก
โอ้โหคือมันเป็นฉากที่มันต้องถ่ายยากเหมือนกันนะผมว่าฉากนี้
ฉันไม่อยู่ไม่ดูไม่
เออผมว่าฉากนี้น่าจะได้อยู่นะ
ประมาณนี้
G-Man ใส่เกียร์หมาเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่เหมือนกัน โอเคได้งั้น เดี๋ยวดูแคปชั่นหน่อยเผื่อมีอะไร Will history repeat itself นี่ครับผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกทีหนึง โอเคครับคลิป reaction ในคลิปนี้ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันในคลิป reaction ครั้งหน้าบ๊ายบาย